นี้ น้องว่าอยากจะเป็นมาผัว เขาไม่รักไม่ห่วงไม่จีบเราเพราะเขามีเมียเพราะเขามีเมีย เฮ้เฮ้ ปีไก่ไอ้ไข่สื่อเสือเฮ้ปีไก่ไอ้ไข่สื่อเสือกับผ้าถุงปากคำสามกองและกระป๋องที่รู้สองใบปีนั้นหน่อยยังกระบอนคือบอกตั้งให้น้องยิ้มไหลลอยกดมองให้น้องยิ้มไหลลอยซึมกระมวยให้ไปน้ำน้ำแพงน้องน้ำแพงก็แขนน้อง ก็แขนน้องตั้งโลกเออ
สวัสดีค่ะป๋ามดลำเพลิน Official ค่ะ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจค่ะ สานต่อนางเอกของปันปันสุริยาค่ะ
วันนี้เล่นที่ไหนวันนี้เล่นที่ไหน วันนี้เล่นที่หนองบัวลำพูค่ะอำเภอโนนสังค่ะ
โนนสังโนนสัง
จ้า
เอายาวส่งไทยน้ำกันค่ะ
ลูกเมื่อนาอยู่ไหนพูดบอกแก้วมาเป็น
อยากกอดอายสักสองนาทีอยากกอดแค่นี้ว่าอายไม่มีใจมันคงเพิ่งต้องต้องมาทายงานไทยเมียแต่งถึงน้องฮักอายอย่างแห้งแต่น้องบอกกล้ายังสักเมีย อยากกอดอายสักสองนาทีอยากกอดแค่นี้ไอมีเวลาบ้างไหม ถ้าได้กอดพี่แค่สองนาทีก็มีแห่งใจลอยมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายสักสองนาที ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ แบ่งเวลามาหาน้องบ้างบ่ต้องมาค้างเห็นหน้าน้องคงมีแห่ลอยมาของเพิ่นต้องต้องมาทานอยากไปเมียแต่งถึงน้องฮักอายอย่างแห้งแต่น้องบ่กล้ายังสัก อยากกอดอายสักสองนาทีอยากกอดแค่เนี้ยไอมีเวลาบ้างไหม ตั้งในกอดพี่แค่สองนาทีก็มีแหงใจลอยมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายจักสองนาทีลอยมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายสักสองสามที ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่เจียงด้วยนะคะ
ส่งงานตอนนี้พระน้องมานะเพชรบ้านแพง แจ้งเลยเด้อพี่น้อง
เหมือนดินกับฟ้า ที่หนุ่มจ้านามาคิดมารักเจ้า น้องเป็นเช่นฟ้า เพื่อมาโคกเขามีดินชมเงา ชั่วครั้งชั่วคราวก็ไป เดี๋ยวโยนทวิน ลองให้ดินคิดว่าจุพินมีใจเพ้อตัวไม่มองดูเงา ไม้จะเอาฟ้ามาพองได้ พอเจ้าเอาใจ สุดท้ายฟ้าก็ไปไกลดินขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ ความรักดินและดินมันตั้งมีกำชั่วแล้วแล้วฟ้ามันตกไม่จะมุมดึงมันมาเปิดปัญญาบ่เอามาได้ตั้งตัวไอคือหินมันกานั้นเป็นนักป่าคนกาต่างกัน นับวันยิ่งมองเป็นทางเงินทองสองเรามันต่างกันยศศักดินาญาติกาลาวันน้ำก็น้ำมันไม่อาจแบ่งกันได้เลย แล้วเธอก็หายเมื่อเจอผู้ชายเจ้านั้นควงผู้เจยที่มองเจ้าเดินไกลห่างไม่อาจเหนียวรั้งได้เลย ก้อนดินเฉยเฉยก้อนเอ่ยก็กินน้ำตา ดินกับป่าจะเราเข้าป่าไม่เดินเลยพัญญาสมทั้งตัวผู้พ่อโหสติเจ้าจากพี่วัตีคุณพ่อหน่อยดินนั้นคอยกี่เงินพ้นกาไปสลาเวหาสุขสมจะตัวนุ่มสุขอื่นปฏิเทียนเปลี่ยนสี ไปดีเถิดฟ้า ที่หมดปัญญาได้น้องมาเกี่ยงใจ ขอบคุณ ที่การละครั้ง เจ้าโน้จึงมาร่วมเคียงดินได้ พอเจ้าละไกล ดินไม่ลาฟ้าเลย ถ้าเกิดคนเคยเคียงไกลถ้าเกิดคนเคยเคียงไกลเจ้านี่เพลที่อายก็ว่ามันเป็นละคือดินละฟ้าคุณตาอยู่ตั้งกันเมื่อถึงมาละเจ้าเดินไกลพี่โอ้ยแค่นี้ละพี่ไม่เคยว่า แค่แล้วแล้วว่ากาบุญเออแล้วเออขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ
Thank you thank you ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง ขอบคุณเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานทุกทุกท่านกันแล้วกันครับเมื่อนี้เวลาหมดหมดเวลาของลูกหลานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว ให้พี่น้องทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพกันแล้วกันครับ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเงินล้านถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดสิมาสู้โขทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ มาแรงลูกหลานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ที่ โนนสัง อำเภอโนนสัง สิ หนองบัวลำพูอย่าลืมน้ำแม่แรงเชียร์แรงใจกันแล้วกันนะพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้ลูกหลานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆชีวิตต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ Thank you ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทุกท่านด้วยครับ
โอเคครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ น้องหญิงครับน่ารักมาก นี่ครับออร่าจับครับสุดยอด โอเคนะครับบรรยากาศขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมครับใต้ลาน้องหญิงครับช่องแฟนคลับน่ารักที่สุดคือน้องหญิงครับสวัสดีครับ นี่มาน่ารักที่สุดคนครับน้องมานะ น้องหญิง โอ้ย สุดยอดเลยครับโอ้โหเวลาร้องเพลงนี่ น่ารักสุดเลยนะน้องมานะเนี่ย
ขอบคุณครับ
ยอดเลยอ่ะ
เดี๋ยวขอตัวไปถอดชุดก่อนแป๊บ
โอเคครับผม นี่ น้องหญิงเขา อยู่สว่างตลอดนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี สุดยอดครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับป๋า <laughs> เลยลาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ยอดพระเอกต้นพระเอกต้น
เขาจะไปทำสวยกังนำจ้ะ
เนี่ยแอดมินเตรียมถ่ายน้องหญิงนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปเก็บเต็นท์ เก็บเสื้อผ้า
งานหลายจนลืมจนลืม
อยู่หน้าอยู่หน้า
ฮะ
อยู่หน้า ของใครอ่ะ
แอดมิน
แอดมินเนี่ย เก็บไว้
แอดมินทำงานหนักมากช่วงนี้
ไม่
บอลของแอดมินหรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่
พี่บอลไปนอนเดี๋ยวเอาไป
ของพี่บอลเหรอ
อ๋อบอลรถบัสเหรอ
ไม่ไม่
อ๋ออ๋อบอลแอดมินเหรอผมสงสัยแบตหมดเหมือนกันท่าน
แบตหมด
ที่น่ารักน่ารักน่ะ
ที่พร้อมเพียว
ที่ผมคล้าย
เก็บให้น้องก็หน่อยกันเก็บให้น้องก็หน่อย
ได้ได้
โอเคสวัสดีพระเอก น่าสว่างอันนี้โอ้โหสุดยอดเลย สุดยอดสู้ๆเราก็นอนอย่างเดียวเนาะขับรถเลยนะ
ผมบ่ได้นอน ผมนอนบ่หลับ
เหรอ
ผมก็นอนยามเช้าคือกัน
เหรอ
ตอนคืนผมก็นอนเนาะนั่งเล่นจนแจ้ง
นั่งเล่นเออใช่แต่ไม่ไม่แต่แต่ไม่ค่อยหลับไม่หลับไม่หลับเออ
นั่งไปนั่งมาก็แจ้ง มันเป็นเวลาแล้ว
แต่ผมหลับนะ ผมมา
บ่ผมบ่หลับ ผมอยู่เวทีผมบ่เคยหลับ
เหรอ
ครับ
เอาแล้วเราไปไกลๆขับขับยังไง
บ่เป็นหยังมันก็ไปได้อยู่แต่บ่บ่ง่วงนะครับ
แต่ไปถึงปุ๊บก็นอนเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
มันเคยนอนยามกลางวันนะตอนกลางคืนมันนอนบ่หลับ
แต่หน้าพระเอกสดใสขึ้นนะ <laughs> รอพระเอกเพลงหมอลำ <laughs> ขอบคุณมากครับพระเอกครับ โอเคบรรยากาศครับเกรดวันนี้โนนสังนะครับ โนนสังโนนสังรถแมคโครบรรยากาศ ยามเช้า วันนี้โนนสังนะครับไปกับเชียร์ให้กำลังใจนะครับแก้วนามาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้กำลังใจทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ โอเค